ก็คือเป็นการที่ตั้งใจมาตั้งนานแล้วครับแต่ว่ามีอีกเรื่องที่ยังทุกคนยังไม่ได้ทราบพอิีผมกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลคือทราบก็คือเข้าโรงพยาบาลไปรอบที่2ที่3ใช่ไหมฮะหมดเครื่องหัวใจกระตุ้นหัวใจทํางานความจริงทพ่ททางานไปอีกครั้งคือวันที่19พฤศจิกาแล้วก็ผมอยู่โรงพยาบาลถึง28พฤศจิกาเลยก็คือแล้วก็ปกติผมก็นึกว่าเครื่องทํางานนิดเดียวแล้วไม่เป็นไรแต่รอบนี้เครื่องทํางานแล้วพอถึงโรงพยาบาลต้องถูกเฉิญหัวใจหยุดทํางาน โชคดีที่ว่าถึงห้องฉุกเฉินพอดีอคุณหมอก็เลยแบบว่าทําการแบบว่าจาไม่ได้คุณหมอใช้เครื่องอะไรเพื่อทําให้หัวใจกลับมาทํางานเหมือนเหมือนไม่ให้เสียชีวิตเอาง่ายๆอย่างเงี้ยโดยที่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ํามผมตื่นขึ้นมาบอกว่าคุณหมอจะเริ่มทำยังครับบอกว่า,วาคุณหัวใจหยุดเต้นไปนานแล้วก็เลยโอ้โหอันนี้เพิ่งทราบก็เลยทําให้รู้สึกว่าที่วางแผนอยากจะบวชไว้ก็เลยตั้งใจเนี่ยฮะจะบวชตรงกับวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลที่8พฤศจิกาใช่ไหมครับก็ตั้งใจว่า28ิธันวาเนี่ยครับจะบวช ก็คือเราวางแผนเรื่องการบวชไว้แล้วแล้วมควารจริงใช่ครับความจริงวางแผนเรื่องการบวชจะไปบวชที่อินเดียแล้วก็ผมเข้าโรงพยาบาลก่อนไปบวชอินเดีย2วันวัน2วันมั้งฮะที่ก่อนจะไปอินเดียจะไม่ได้กี่วันก็เลยต้องเลื่อนที่อินเดียไปแล้วหลังจากนั้นเลื่อนไปสักพักก็เนี่ยครับก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกก็เลยรู้สึกว่าคงรอบนี้ขอให้ไม่เกิดเหตุอะไรดีกว่าผมตั้งใจอยากบวชจริงจริงอย่างอย่างเหตุที่เกิดรอบนี้ครับมันทาน่ากลัวมันคือขนาดไหนพี่เอสน่ากลัว ถ้าแน่กลัวก mm ับเจ้าตัวจะน้อยกว่าญาติและคนรอบข้างถ้าเทียบความน่กลัวก็เท่ากับรอบแรกเลยที่สยามแล้วก็ก็คือไม่รู้สึกตัวจําอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นนะครับคือตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคือไม่ทราบด้วยซ้าว่าเขาต้องมาใช้เครื่องใช่ครับก็คือหลับไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนรอบแรกเลยความแรงรอบแรกคือตอนเข้าโรงพยาบาลหัวใจเต้นประมาณเกือบสองร้อยแล้วก็ไปอยู่เต้นในโรงพยาบาลซึ่งผมไม่ทราบเลยอยู่ไปนานแค่ไหนครับ ต้องถามคุณแม่นะครับว่าหยุดไปนานแค่ไหนแต่ไม่ทราบเลยแต่ว่าโชคดีที่ว่าอย่างที่ผมบอกคือไปหยุดตอนที่อยู่ห้องฉุกเฉินแล้วหมอก็เลยรีบเข้ามาทําเลยแต่ว่าตอนเข้ามาทำผมไม่รู้ตัวเนื่าผมเพิ่งถึงคือจําไม่ได้เลยเขาบอกว่าคุณมาอยู่นานแล้วสมมพิเหมืนกับรอบเดียจากเหตุการณ์นั้นนะครับมันมันมันมีภาพที่ลืมไปอีกไหมพี่เอสเพราะอย่างครั้งก่อนมันลืมไปเยอะเหมือนกันอาจจะไม่มีเหมือนรอบที่แล้วเพราะว่ารอบนี้โชคดีที่ว่าเกิดเหตุในห้องฉุกเฉินเลยก็คือเกิดเหตุก่อน คือก่อนไปโรงพยาบาลอยู่ที่บ้านคุณแม่ใช่ไหมฮะเกิดเหตุ os, <c oughs> ที่บ้านเลยรีบไปที่โรงพยาบาล้องฉูกเชิญแล้วก็ไปเกิดเหตุทีที่ห้องฉุกเชิญซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรตอนนี้คุณหมอให้น้ําหนัก2อย่างครับสองอย่างอ,งอางันนึงก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว <c oughs> อาจจะไม่สามารถพูดได้อันนึงเคยสัมภาษณ์ไปแล้ว <c oughs> อีกอันนึงตอนนี้คุณหมอให้น้ําหนักไปที่ซึ่งเป็นอันใหม่ข้อมูลใหม่เลยให้น้าหนักไปที่กรมพมันธ์ให้น้าหนักที่กำมพมันธ์แล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ด้วยอ้ออีกอันนึงตอนแรกที่ออกข่าวว ผมเพิ่งไปที่โรงพยาบาลตารวจมาคุณหมอบอกคุณไม่ได้หยุดหายใจไปสี่สิบนาทีคุณหยุดไปประมาณสองชั่วโมงกว่าหลับสี่สิบนาทีผมว่าฮะบอกเขาบอกใช่คุณหมอก็ให้ดูว่าผมหยุดจริงหัวใจหายใจไปจริงๆสองชั่วโมงกว่างงมากๆเลยเหมือนกันว่าหยุดหายใจไปสองชั่วโมงกว่าแต่ว่าคุณหมอก็ให้ดูเลยค่ะค่าตรวจว่าแต่โชคดีที่ว่าสมองคือค่าการทําง,งานของสมองผมผม,มันดีเกินค่าเฉลี่ยประมาณหนึ่งคือค่าการสมองทํางานสมองดีคุณหมอให้น้าหนักถามว่าเป็นเพราะ หมอถามว่าเป็นคุณเป็นคนนักสมาธิใช่ไหม,มปฏิบัติธรรมหรือเปลา่าบอกใช่ครับทำไมล่ะฮะหมอเลยให้ดูว่าเ,เหตุผลที่ถามเพราะอะไรอ,อันนี้ประมาณอันนี้คือรอบแรกใช่ไหมที่สองชั่วโมงอันนั้นคือรอบแรกใช่ครับซึ่งผมให้ข่าวไปว่าสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีคือแค่ข้อมูลที่ว่าจากสยามพารากอน ไปที่โรงพยาบาลอันนั้นนะคือ40นาทีแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆผมไปหยุดด้วยที่โรงพยาบาลก็หลุมละสองชั่วโมงกว่าที่ทีพอมเป็นกักสกรรมพันธุ์อย่างนี้ค่ะมันจะไม่สามารถควบคุมได้เลยจะไม่พ่เอษกักสรเป็นคําถามที่ดีครับเพราะผมถามคุณหมอยาวมากเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะรีบบวชเพราะคุณหมอบอกว่าจะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้จะเกิดอีกเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ผมก็เลยถามว่าเพราะคุณหมอล่าสุดไปคุณหมอถามว่าผมทานทานอาหารยังไงทานวิตามินอะไรไหมทานใช้ชุดยังไงบ้าง ปกติหมดเลยเพราะว่าค่าที่ตรวจมาทุกอย่างทํางานปกติหมดเลยสมองหัวใจท้องกล้ามเนื้อทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกติเลยคุณหมอเลยแบบตอนนี้หมอเลยพยายามเหมือนที่หมอให้น้ำหนักสองอย่างของไอตัวยาชนิดหนึ่งอันนึงก็คือกรรมพันธุ์ที่หมอให,ให้ให้น้ำหนักแต่ผมก็ยังสงสัยนะครับว่าโอเคใช่ถ้ากรรมพันธุ์แล้วทาไมคุณแม่กับน้องที่มีกรรมพันธุ์เหมือนกันไม่เป็นเหมือนผมละ ใช่อย่างมันต้องแสดงว่ามันต้องมีพฤติกรรมอะไรสิที่มันไม่ถูกกับกรรมพันธุ์นี้อย่างเช่นผมเป็นคนชอบกกำลังกายชอบทำกิจวัตรที่อาจจะไม่เหมือนแม่กับน้องแต่คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้ให้น้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ยังหมายถึงว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปที่จะไปแก้ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนแต่ก็มีการทำรักษาอีกประเภทหนึ่งแล้วนะฮะอันใหม่เรียกว่าอะไรนะครับแม่ที่ใหม่ถึงว่าที่ล่าสุดที่ทำแบบใหม่ มีที่เดียวในประเทศไทยมีโรงพยาบาลนั้นมีที่เดียวที่ทําเป็นแบบว่าการทํายาวนานมากหลายชั่วโมงเพิ่งทําไปนี่เองครับแต่ยังไม่ได้บอกใส่สกรอกก็คือแล้วทําไปหลังจากออกมาเขาก็มีเขียนแล้วนะฮะการแจ้งเตือนอาจจะมีการผิดปกติคือเสียงจะหายพูดไม่ชัด<ะ>เลอปพูดหัวที่ผมหายไปนานเป็นอาที่สองอาทิตย์คคืออย่างนั้นหมดเลยครับฟื้นปูเพราะว่าพูดแล้วก็เสียงแล้ว อย่างนี้เลยเสียงแบบเฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้แล้วก็เวียนหัวยืนก็เวียนหัวนั่งก็เวียนหัวเดินก็เวียนหัวแล้วก็ตาก็เบลอผมเพิ่งนึกย้อนได้ว่าที่ญาติญาติบอกว่าตอนนี้ผมเข้าโรงพยาบาลรอบแรก <Okay. S 1> พฤติกรรมผมเป็นยังไงรอบนี้ผมเพิ่งรู้เออมันใกล้เคียงแต่จ,จะไม่หนักเท่าก็คือ <c ười> มองใครก็เบลอเบลอ,อหมดเลยภาพก็ไม่ชัดเสียงพูดก็ไม่ชัดแบบว่าเสียงอยู่ในลําคอหมดเลยแบบ ถ้าเานี่คือยาวมากเยอะยืนก,ก็เมื่อยอแบบงงๆหมดเลยสุดท้ายเราอันนี้คือพี่มีความกังวลไหมคะถ้าสมมติว่าเราแบบไปบวชอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเกิดอาการนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามีวิธีรับกังวล <วน S 2> ไหมไ,ไม่กังวลกังวลมากกว่าว่าจะเป็นก่อนไม่ได้บวชเพราะผมเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วที่กังวลมากกว่าคือเป็นก่อนที่จะไม่ได้บวชอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบวชแล้วถามว่ากังวลไหม สบายใจด้วยซ้ำค่ะถ,ถ้าจะเป็นตอนผมเป็นพราอยู่ะจะรู้สึกว่าโอ้ดีใจจังได้ทําตามฝันสักทีแล้วตอนนี้ก็ยังมีเครืย,ยังมีเครื่องครับแต่ว่าเครื่องอมันทํางานไปผมอยู่หายใจไปรอบที่หนึ่งที่สยามใช่ไหมครับแล้วเครื่องทำงานอีกทีตอนที่ผมลงโพสในอินสตาแกรมแล้วก็ทํางานทีรอบที่สามที่ยังไม่ได้<ล>ผมไม่ได้โพสยังไม่ได้บอกใครแล้วก็ไปทํางานทีรอบที่สี่ที่โรงพยาบาลแต่มันทํางานไม่ไหวไม่ทันก็ต้องไปใช้เครื่องที่โรงพยาบาล ถามว่าดีไหมไม่ดีเพราะเครื่องยิ่งทํางานเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยมันก็เหมือนรถยนต์ที่เราขับมานานเนี่ยครับคุณภาพก็จะลดไปส่งเนี้คุณภาพของเครื่องก็ลดไปตามการใช้งานมันใช้งานเยอะเกินไปแล้วคุณหมอเขาบอกว่าให้ดูสักสามเดือนมันรับหลังจากนี้ถ้าสมมติมันทํางานอีกเนี่ยมันไม่ดีไม่ไม่ควรละภายในเดือนสามเดือนไม่ควรมีการจะต้องแก้ไขยังไงครับตอนเนี้ยคุณหมออาจจะ อีกช้อยหนึ่งนะ่าเป็นช้อยสุดท้ายนะคนรับคือเปลี่ยนเครื่องอเป็นอีกวิธีหนึ่งใ,ใส่เครื่องอีกแบบหนึ่งใช่ครับเป็นอีกแบบหนึ่งเนื้อเรื่องบวชอีกนึงนะครับบวชนานไหมโอ้ยตั้งใจไว้ต,วตั้งตั้งใจไว้ขั้นต่ำก็สิบห้าวันตามที่คุณแม่เขาแบบว่าคุณแม่เขาเคยขอไว้คุณแม่เขาอยากให้บวชอย่วันสิบห้าวันผมกแบบว่ายินดีเลยอันนี้บวชตามความชอบไหมคะเรื่องแบบสุขภาพบวชบวชตามความชอบดีกว่าฮะผมเป็นคนชอบผมอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วถ้าจะแบบ เคยชัดย้อนดูสัมภาษณ์ผมเมื่อก่อนผมเป็นคนอยากบวชแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอมาตอนนี้ก็คุณแม่เขาเคยอ่านคุณแม่ของพรไว้คุณแม่บอกขอไว้สิบห้าวันมผมก็ออกยินดีเลยแล้วผมเลยบอกว่าผมรู้สึกอยากก็คืองงว่าผมกาลังจะบินไปอินเดียผมเข้าโรงพยาบาลเฉยเลยคือตอนเด็กๆอยากบวชอ่ะตอนนั้นไม่ได้บวชเพราะว่าโอเคแนวให้เรียนก่อนก็เรียนก่อนพอนี่กำลังจะบินไปอินเดียจองตัว๋วจ่ายค่าตัว๋วจ่ายทุกอย่างเรียบร้อยอมไม่ได้ไปรอ,อบนี้ก็หวังว่าถ้าสมมุติว่าคือครอบครัวผมก็จะมีความเชื่อ เรื่องสิ่งลี้ลับอะไรต่างถ้าสมมติมีอย่างนั้นจริงก็มานมโมทนาบุญกับผมดีกว่าให้ผมได้บวชเถอะงานก็พักไปสิบห้าวันก่อนแต่ว่าี๋ยวกลับมาทํางานพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยมอนเดิมก็ก็ถ้าถ้าศึกมาก็ได้ถ้าศึกมาก็่ใช่ครับจริงจริงคือกําหนดเลยนคราว่าสิบห้าวันโทษเพราะวีเอสน่าจะเป็นคนที่ชอบในด้านนี้มากพอสมควรผมไม่ผมแค่วันบวชผมก็ไม่เลิกไม่เลือก วันศึกมผมก็ไม่เลือกอแล้วก็วัดธรรมมงคลมผมจะบวชที่วัดธรรมมงคลท่านก็บอกว่าแล้วแต่ผมเลยสะดวกก็เลยบอกว่าก็เลยไม่ได้เลือกแต่แห่งสิ้นก็เลือกแค่ว่าโอเควันเสาร์ที่8ที่ตั้งใจว่าจะบวชเนี่ยฮะาร์ที่28วัดธรรมมงคลครอบครัวว่ายังไงบ้างครอบครัวเขาก็ยินดีนะครับยินดีด้วยหมายถึงว่าคุณแม่จะได้สบายใจแต่ทุกคนก็เวลาเจอผมก็จะถาม่างเดียวเลยว่าเราเลิกศึกเมื่อไหร่วันไหนก็ถ้า ถ้าจะให้คุณแม่สบายใจคือคุณแม่เขาขอว่า15วันคุณแม่เขาขอว่าให้15วันได้ไหมการจะขอคุณแม่บวกสักหน่อยจะบวกเท่าไหร่ไม่รู้คุณแม่คงจะให้โบกสักไม่รู้กี่วันผมอาจจะขอบบกเป็นเดือนหรือเป็นอะไรคุณแม่อาจจะสุดท้ายแม่ขอ2วันหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับดครับผมยังไงก็เชิญทุกท่านนะฮะวันที่วันเสาร์ที่28ธันวาคมนี้ที่วัดธรรมมงคลนะครับ เลิกบวชนขั้นต้นก็จะเริ่มประมาณสัก8โมงแปดโึ่งประมาณ9โมงยังไงดผมจะอัปเดตให้ทุกคนทราบนะครับผมขอบคุณคระนามูลค่ะคารใดแล้วทำอะไรก็ไม่ดี